ดีครับ <laughs> สวัสดีครับ พี่น้องที่นี่และพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ เราเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน <coughs> ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ สำหรับความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่ด้วยและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำพาเราทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายเข้ามาสู่การนมัสการพระเจ้าของพระองค์ในเช้านี้ ขอพระองค์ทรงอวยพร ทุกบทเพลง ทุกใจที่จะถวายกับพระองค์ให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ให้ ได้รับการสัมผัสที่มาจากพระองค์ขอพระสิริของพระเจ้าเจิมที่ประชุมแห่งนี้ และพี่น้องที่นมัสการพระองค์ที่อยู่ทางบ้านด้วย ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้าขอฝากทุกอย่างไว้ในการทรงนำของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เพราะว่าความรักของพระเจ้านั้นใหญ่หลวง ถึงฟ้าสวรรค์และความสัตย์สุจริตของพระองค์ก็สูงถึงเมฆเพราะนั้น <coughs> เราทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระปัญญาที่ยิ่งใหญ่ และความชอบธรรมของพระองค์ก็ยื่นยงและมั่นคงอยู่เสมอ เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ความรักพระองค์ ใหญ่หลวงถึงฟ้าสวรรค์ และความซื่อตรง สูงถึงที่เมฆา และความชอบธรรม ยืนยงมั่นคงดังภูผา และพระปัญญาลึกล้ำดัง กับทะเล พระองค์อยู่กับเรา เติมเต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตา ฉันพบความสุข สันติสุขใต้ปีกพระองค์ ฉันรับพระพร เหลือล้นจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธารแห่งความยินดี เป็นจอมราชา ความรักพระองค์ ใหญ่หลวงถึงฟ้าสวรรค์ และความซื่อตรง สูงถึงที่เมฆา และความชอบธรรม ยืนยงมั่นคงดังภูผา และพระปัญญาลึกล้ำดัง กับทะเล พระองค์อยู่กับเรา เติมเต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตา ฉันพบความสุข สงบสุขในพระองค์ ฉันรับพระพร เหลือล้นจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธารแห่งความยินดี เป็นจอมราชา ราชา ราชา พระองค์เป็นจอมราชาของเรา โอ้ เป็นจอมราชา ฮาเลลูยา เป็นจอมราชา เอเมน ด้วยเหตุนั้นเราทั้งหลายจึงขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันเวลาเรื่อยไป ตั้งแต่ที่ตะวันขึ้นจนถึงที่ดวงอาทิตย์ตก ให้พระนามของพระเจ้านั้นเป็นที่สรรเสริญยกย่องเอเมนไหมครับ ให้เราลุกขึ้นยืนครับสรรเสริญพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา เอเมน แต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ สรรเสริญพระนามเถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจนิรันดร แต่ดวงตะวันเบิกฟ้า เอเมนแสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ สรรเสริญพระนามเถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญนามพระองค์สาธุการพระ นามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจนิรันดร สรรเสริญพระนาม เถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญนามพระองค์สาธุการพระ นามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจนิรันดร จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระอ งค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา ความยินดีเปี่ยมล้นในใจฉัน ดังดอกไม้ผลิบานยามผลิออก เหตุเพราะความชื่นชมเมื่อวันก่อนพระบันดาลเปลี่ยนเป็นพระคุณพระพร การคร่ำครวญเปลี่ยนเป็นเพลงสรรเสริญ ทุกวันฉันจะเดินกับพระองค์ จะทำตามน้ำพระทัยและเชื่อฟัง ชีวิตนี้ถวายแด่พระองค์เอเมน จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมน จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนให้ดวงใจสรรเสริญพระองค์ทุกวัน ทุกเวลา จะบอกว่าฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระนามพระองค์จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา จะสรรเสริญพระนามฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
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 บทเพลงที่เราจะร้องนมัสการพระเจ้าต่อไปนี้นะครับ ผู้แต่ง น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระธรรมสดุดีบทที่ 63 ซึ่งเป็นบทเพลงของ กษัตริย์ดาวิดตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ กษัตริย์ดาวิดได้บันทึกไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งแล้ง และอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์ จะยกย่องพระองค์ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ เอเมน ขอให้หัวใจของเรา ในเช้าวันนี้ เป็นหัวใจแห่งการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ เราชูมือของเราขึ้น ชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนข้าจะสรรเสริญข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ชูมือของเรา ชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์บอกพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระอ ค์ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนข้าจะสรรเสริญ สรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต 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 ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนเราสรรเสริญข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ชูมือของเรา ชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัส การไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใดก็จะนมัสการ เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้า ไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย เมื่อตาใจข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยายไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใดก็จะนมัสการ ข้าได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรักข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระองค์ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใดก็จะนมัสการ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทาง งที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน และไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไรก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ
ไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใด ขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายนั้น ได้สรรเสริญพระองค์และนมัสการพระองค์ อย่างที่ถ้อยคำของพระเจ้าในหนังสือสดุดีว่า ข้าพระองค์หลายมีชีวิตตราบอยู่วันใด ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ ริมฝีปากของข้าพระองค์นั้นจะยกย่องพระนามของพระองค์เรื่อยไป เพราะความรักของพระองค์มั่นคง ดียิ่งกว่าชีวิต ทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้า ขอชีวิตข้าทั้งหลายนั้น ได้นมัสการและสรรเสริญพระองค์ และคำขอบคุณพระองค์ ได้ติดปาก ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน